เดี๋ยวผมจะขึ้นสะพานลอยโชว์ เดี๋ยวผมแวะปั๊มเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ ปั๊มปิดแล้วครับอดเติมเลยครับ เทโค้งครับเทโค้งมาร์คมาเก็ตครับไปแล้ว โอเคครับก็กำลังขับกลับจากโครงการซิตี้ลิงครับเมฟงเมเฟครับ เปิดไฟ test แต่ใช้ได้ ยกล้อโชว์เป็นหนึ่งทีนี่ สุดยอดมากครับน้องๆหนูๆ เบรกเขาดีจริงครับ ไททัน Z4 ยอมเขาเลยครับเรื่องเบรก เบรกน้ำมัน หน้านิดนึง เดี๋ยวผมจะขึ้นสะพานลอยโชว์ ฟึบฟับฟึบ แบตเหลือ3ก้อน ถึงบ้านอยู่ถึงบ้านอยู่ ระยะทางก็ประมาณ6กิโลนะจากบ้านผมไป จากโครงการซิตี้ลิงก์ไปบ้านผม เดี๋ยวผมแวะปั๊มเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ ปั๊มปิดแล้วครับอดเติมเลยครับ เตรียมตัวพุ่งครับ67ตอนนี้67 คันนี้ control ง่ายนะ เสียอยู่อย่างเดียวครับเขา น่าจะให้ไฟเลี้ยว เทโค้งครับเทโค้งมาร์เก็ตครับไปแล้ว เนินตุ้มกระแทกไปเลยครับ นี่ ถึงแล้วครับผมโอ้ยเนี่ยดูของผมเลยกว่าผมจะเข้ามาได้นะ แป๊บหนึ่งนะ อึ๊บ โอเค ได้ละ ปิดสวิตช์ ตั้งก็ตั้ง ปั๊บถอดรองเท้า ถอดรองเท้าก่อน นะครับ มารยาทที่ดีครับมันคือห้องทำงานของเราเราต้องให้เกียรติมันครับ เข็นครับ ปึ๊บ จอดตรงนี้ครับ หาที่ชาร์จครับที่ชาร์จอยู่ไหนครับเจอแล้วครับ นี่เอา2อันเลยจะได้ชาร์จเร็วๆไงเทียบไหม นี่2อันเลยชาร์จเร็วดี นะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพรัก พันกันอีก โอเค เสียบ เสียบ ปั๊บ เสียบปั๊บนี่ สองหัวนี้มาครับ เปิดรู ชาร์จนะ เรียบร้อยครับ เสร็จนะครับ ลักษณะการชาร์จมันก็จะขึ้นสีแดงอย่างนี้นะครับ นี่ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ